สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ Ron style อีกแล้วนะครับ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้นะครับ ที่ผมกำลังอัดเสียงใหม่เนี่ย เพราะว่าเสียงในเกมตอนเนี้ย ผมลืมเปิดไมค์ ประเด็นเลยคือลืมเปิดไมค์ ก็เลยต้องมานั่งพากย์เสียงใหม่ อัดเสียงใหม่ แล้วก็ตอนเนี้ย คลิปเนี้ยผมจะทำเป็นคลิปโปรโมทว่าผมจะกลับมาทำ YouTube แล้ว คือก่อนหน้านี้ผมเคยทำ YouTube ไปแล้วสักพักหนึ่งเมื่อปีสองปีที่แล้ว ก็เล่นพวกเกมเศรษฐีอะไรพวกนี้ แต่ตอนนี้ก็จะกลับมาทำใหม่แล้ว โดยที่ว่าคอนเซปต์ของผมก็คือจะเป็นเกม เกมต่างๆเลย เกือบทุกเกมที่ผมจะเล่น เอาเป็นว่าผมอยากเล่นเกมไหนผมก็จะลงเกมนั้นแล้วกันนะ ผมจะไม่มุ่งสักเกมหนึ่ง เพราะผมไม่ถนัดสักเกมหนึ่งเลย ผมอยากให้ทุกคนเข้ามาดูผม เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนน่ะมีความคิดเหมือนผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถสร้างได้ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถเริ่มทำได้
Will be the truth this
เหมือนการทำ YouTube เหมือนกัน ผมเคยคิดว่าการเล่นเกม ผมต้องมุ่งแต่เล่นเกม ทำทุกอย่างให้มันเก่ง ทำทุกอย่างให้มันโหด เพื่อที่ทุก เพื่อที่คนดูจะได้มาดูผมอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่าผมคิดผิด ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เราจะทำอะครับ ว่าเราจะทำแบบไหนดี แล้วก็เราชอบแบบไหน แล้วเราเลือกที่จะทำมันได้นานหรือเปล่า เหมือนก่อนหน้านี้ที่ผมหยุดไป เพราะว่าผมติดกับงานประจำด้วย ก็งานประจำผมไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมก็ยังเรียนอยู่ด้วย โดยที่ว่าช่วงก่อนที่ผมทำก็คือผมจะเรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย ไหนจะต้องมานั่งทำ YouTube อีก ผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลา ผมก็เลยเลือกที่จะเรียน แล้วก็ทำงานไปพร้อมกันก่อน แล้วก็ค่อยมานั่งทำ YouTube ทีหลัง เนี่ยผมก็ถือว่าได้โอกาสดีแล้วที่ว่าจะเริ่มทำ YouTube จริงๆจังๆสักที ก็ตอนแรกผมจะอัดคลิปของเกม Mobile Legends นี่แหละ ว่าผมจะแนะนำตัวอบิจง ก็คือเหมือนผมเพิ่งกลับมาเล่น Mobile Legends เนี่ยเพิ่งกลับมาเล่นเลย ก็ Mobile Legends มันขึ้นให้ผมเลยว่า ยินดีต้อนรับกลับมาตั้งแต่พัน พันเท่าไหร่นะ พันแปดร้อยวัน ก่อนหน้านี้ที่ว่าผมไม่ได้เล่น คือช่วงนี้ผมไปเล่นเกมอื่นๆเยอะแยะเลย ผมไปสรรหาเกมนั่งเล่นไปเรื่อย แล้วก็ไม่เก่งสักเกมหนึ่ง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าผมไปหัดมาเนี่ย ผมพร้อมที่จะเอามาทำ แล้วก็พร้อมที่จะเอามาลงให้ดูแล้วครับ <sighs> ผมคิดถึงเสียงการพากย์พวกนี้มากเลย ผม ผม ผมไปเจอ เนี่ย เหมือนตอนเนี้ยผมอยากจะ ทำให้ทุกคนรู้สึกว่า สิ่งที่ผมทำอ่ะ มัน มันเป็นส่วนหนึ่งของทุกคนที่อยากจะทำแล้วกัน เหมือน มันมีคนที่อยากจะเริ่มนะ แต่ก็ไม่กล้าเริ่ม ก็ผมอยากจะใช้ตรงเนี้ยเป็นสื่อกลาง อยากจะอธิบายทุกคนฟังว่า ถ้าเราไม่คิดจะเริ่มทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะ ถ้าเราไม่คิดที่จะทำมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นชิ้นเป็นอันให้เราสักที เหมือนทุกอย่างที่ว่า เราคิดในหัว อยากจะทำโน่น อยากจะทำนี่ อยากจะมีตังค์ อยากจะสรรหา อยากจะสร้างรายได้ อยากจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองอยู่สบายนะ มันไม่มีหรอกครับ อันไหนที่คิดในหัวแล้วไม่ได้ลงมือทำแล้วมันจะเป็นจริงอะ <sighs> ก็ ผมอยากจะให้ทุกคน ฟังผมนะครับ คือ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่า ผม หยุดทำ YouTube แล้วก็ ไม่มีงาน ผมไปนั่งสรรหาอะไรทำที่ว่าเป็นทางลงทางลัดอะไรอย่างเงี้ย แบบไปนั่งเล่น เอ่อ เอาความ ถ้าความคิดความเข้าใจของคนสมัยนี้ก็จะเป็นพวกการพนันออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ผม ผมไปติดพวกนั้นอยู่พักใหญ่ๆเลยฮะ ไปติดจน ไม่รู้สึกว่า อยากหางานอื่นทำแล้วไม่อยากทำงานแล้วอะ ผม ได้จากมันมาเยอะ แล้วก็เสียให้มันไปเยอะ จนผมไม่เคยเห็นค่าของเงินร้อยเดียว หรือว่าเงินพันสองพันเลย คุณรู้ไหม คือ คือผมค่อนข้างที่จะซีเรียส กับเรื่องเงินนะเมื่อก่อน แต่พอผมได้มานั่งรู้จักเว็บพนันอะไรพวกเนี้ย หรือการพนันอะไรพวกเนี้ย มันทำให้ผมรู้สึกว่าแม่งชีวิตผมแม่งดิ่ง ดิ่งจนไม่รู้ว่า เออ ชีวิตนี้แม่งจะหาตังค์จากไหนมาใช้หนี้อะไรพวกเนี้ย ผม ผมไม่ได้อยากจะมานั่งดราม่าในคลิปตัวเองนะเว้ย แต่ก็คือผมอยากจะลงคลิปเนี้ยเพื่อเอาไว้เตือนใจตัวเองนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเกม Mobile Legends เลยนะเนี่ย แต่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟัง ผมถือว่า อี พี นี้เป็น อี พี ศูนย์แล้วกัน เป็น อี พี แนะนำตัวเอง เป็น อี พี เปิดตัว ว่าผมจะเริ่มทำใหม่แล้วนะ YouTube ผมจะตั้งใจทำงานที่ว่ามันถูกต้องจริงๆแล้ว ที่มันไม่เกี่ยวกับเว็บอะไรพวกนี้แหละ ผมเคยมีเงินติดตัว หลักแสน ผมเคยมีเงินในบัญชีหลายแสน แต่ผมต้องมานั่งเสียไปเพราะเรื่องไร้สาระแบบ เออ เพราะอยากเล่น อยากลอง อยากทำทุกอย่างที่ว่ามันได้ตังค์เร็ว ทั้งๆที่เงินแสนบางทีผมก็ใช้เวลาเก็บแม่งโคตรนาน ผมใช้เวลาเก็บมาเกือบครึ่ง คือผมทำงานมาผมใช้เวลาเก็บ แล้วผมก็ต้องมานั่งเสียอะไรไปแบบนี้ ผมรู้ว่า เออ มัน มัน มันไร้สาระกับการที่ว่าต้องไปนั่งเล่นพนันเพื่อที่จะได้เงินมาแบบง่ายๆ ทั้งๆที่มีตังค์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมเคยแค่ลงไปพันหนึ่ง ผมได้มาเป็นหมื่น ผมก็คิดว่าเงินมันได้ง่าย ผมก็เลยไปสรรหาแบบลงหมื่นเพื่อหวังแสน แต่เงินหมื่นผมมันเสียไง ผมก็เลยลงหลายหมื่นเพื่อที่จะตามหมื่นเดียวผมกลับมา แล้วผมก็เสียไปเกือบแสน แล้วทีนี้ผมก็เลยต้องเอาแสนลงเพื่อที่ผมจะตามเงินท่อนนั้นทุนตรงนั้นกลับมา จนมันบานปลายจนผมไม่เหลืออะไรเลย ผมต้องเป็นหนี้ ผมต้องไปกู้ธนาคาร ตอนกู้ธนาคารผมคิดว่าผมจะไม่เล่นแล้ว ผมจะไม่กลับไปในจุดนั้นอีกแล้ว ผมกู้ธนาคารเป็นแสน เพื่อที่ตอนแรกก่อนที่ว่าผมจะไปกู้ธนาคาร ผมคิดว่าผมจะเอาไปทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือผมจะเอามาลงทุนกับอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ผมกลับไปคิดว่าไอ้เงินแสนก่อนหน้านี้ที่เราเสียไปก่อน ก่อนที่เราจะกู้ ไอ้เงินแสนหนึ่งที่เราพยายามเก็บมาทั้งชีวิต ผมต้องการเงินท่อนนั้นคืน ผมก็เลยเอาเงินที่กู้ธนาคารที่ผมเพิ่งกู้ได้หมาดๆ เมื่อหลายปีก่อนผมเพิ่งกู้ได้หมาดๆ ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมกู้ได้ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท แต่ผมกลับไปทำในสิ่งที่มันดูโง่มาก โดยที่ว่าผมเอาไปลงเล่นการพนัน ผมเอา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทไปเล่นพนันจนมันหมด โดยมีความคิดที่ว่าผมอยากได้เงินแสนก่อนหน้านี้กลับมา ผม ผมรู้ตัวว่าผมทำในสิ่งที่มันไม่ควรทำ และผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงกับการที่ว่าต้องมานั่งผ่อนธนาคารมือเปล่าโดยที่ว่าผมไม่ได้จับเงินเลย ผมต้องมานั่งผ่อนธนาคารโดยที่เงินผมไม่ได้ใช้ เหมือนผมสร้างหนี้ขึ้นมาโดยที่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรกับเงินที่ผมได้มาเลย ผมมองหน้าแฟน แฟนถามผมว่า กู้ธนาคารมาแล้วเงินไปไหน ตามคอนเซปต์นะครับ คนเล่นพนัน ทุกคนย่อมมีคำโกหกในตัวเองอยู่แล้ว จากการหาตังค์ จากการยืมเงิน จากการเสียตังค์ไปแล้ว แล้วต้องโกหกยังไงให้มันดูว่าตัวเองไม่ผิด หลอกตัวเองว่าทำยังไงไม่ให้ตัวเองดูแย่ หาข้ออ้างทุกอย่างมาสมทบกับสิ่งที่เราทำไปแล้วว่ามันไม่ผิดนะ มันแย่น้อยลง หรือมันไม่แย่เลย ทุกคนจะเอาข้ออ้างว่าทุกอย่างมันคือการลงทุน มันคือความเสี่ยง ถ้าเราได้มันก็ได้ ถ้าเราเสียมันก็เสีย ถ้าจุดนั้นที่ว่าผมลงไปแสนสี่ตอนที่ผมกู้ธนาคารมาแล้วผมได้คืน ผมก็จะมองในอีกแบบนึงว่า อ่ะผมได้คืนมาแล้ว ผมอาจจะไม่หยุดแค่ตรงนั้นก็ได้ นั่นถือว่า ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมผิดพลาดไป แต่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่า ผมเข้าใจในมุมมองทุกคนนะที่ว่ามันต้องลงไปเล่นอะไรพวกเนี้ย ผมเชื่อว่าทุกคนเคยผ่านจุดนี้มา หรือบางคนตอนนี้อาจจะทำในสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่นี้ก็ได้ มันไม่ใช่สิ่งดีเลย และมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหยุด ผมเข้าใจ กว่าผมจะหยุดได้ ผมต้องใช้เวลามากเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าผมเสียแสนสี่ที่กู้ธนาคารมาแล้วผมจะหยุดได้นะ ไหนจะเงินเดือนผมที่ผมออกมาแต่จากทำงาน ในเงินเดือนแต่ละเดือนที่ผมได้มา ผมต้องไปลงกับการพนัน ทุกเดือน ผมได้เดือนหนึ่งสามหมื่น ผมลงกับการพนันไปแล้วสองหมื่นห้า แล้วผมเหลือกินอยู่ห้าพัน ไหนจะค่ารถ ไหนจะค่าผ่อนธนาคารที่ว่าผมต้องจ่าย ทุกสิ่งทุกอย่างมันแม่งแบบ มันแย่
The Black Dragon is eternal.
ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจผมว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันคือ มันผิดพลาดกันได้ แล้วก็ มันอยากให้มีทางแก้ ทุกวันนี้ผมเป็นหนี้หลายแสน เกือบล้าน ผมเป็นหนี้เจ็ดแสนกว่าบาท มันอาจจะเป็นเงินที่จำนวนน้อยกว่า
If the world is against me.
สำหรับใครบางคน หรือมันอาจจะเยอะเกินสำหรับใครบางคน หรือมันอาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำสำหรับใครบางคน ผมมองตัวเองเมื่อก่อนกับมองตัวเองตอนนี้แม่งโคตรต่างกันเลยฮะ เมื่อก่อนตอนช่วงที่ผมเก็บเงินแสนแรกนะผมสบายใจมากเลย ผมไม่เคยเดือดร้อนเรื่องตังค์เลย แต่ตั้งแต่ที่ผมมายุ่งกับการพนันนะ ผมมีแต่เสียกับเสีย ได้แค่ช่วงจังหวะชีวิตแค่แป๊บเดียว แล้วผมก็ต้องเสียทุกอย่างในชีวิตผมไป ผมว่ามันไม่มีอะไรคุ้มเลยกับคำว่าการพนัน อี พี นี้จึงเป็น อี พี ที่ผมอยากจะมาสารภาพกับตัวเอง และเป็น อี พี ที่ว่าผมจะเอาไว้เปิดฟังเวลาที่ผมอยากรู้สึกว่าผมต้องกลับไปเล่นอีก หรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามันเวลามันดิ่งลงแล้วผมอยากจะมาฟังคลิปนี้ ผมมีกำลังใจให้ตัวเองมากขึ้น ผมอยากจะอัดเสียงตัวเองไว้ และผมอยากจะพูดกับตัวเองว่าผมจะไม่กลับไปทำอะไรแบบนั้นอีกแล้ว โดยที่ผมอยากจะเริ่มทุกอย่างกับการมาทำ YouTube แบบที่ผมอยากจะทำ คือผมเวลาผมพูดกับตัวเองไป ผมก็ไม่เคยเข้าใจว่าทำไมผมทำในสิ่งที่ตัวเองพูดไม่เคยได้ ผมบอกว่าผมจะไม่เล่น แต่เวลานอนอยู่นิ่งๆ เวลา เวลาทุกอย่าง ที่มันได้ อารมณ์เหมาะเจาะ หรือว่าเวลาที่มีตังค์อยู่ในมือ ผมไม่เคยคิดจะห้ามตัวเองได้เลย เวลาที่ผมต้องไปเล่นการพนัน ผมว่ามันเข้าเส้นมากไปแล้วกับการเล่นการพนัน ผม ผมติด ผม คือมันยิ่งกว่าติดยาอีกครับ ผมว่าอันตรายกว่ายาเสพติดอีกนะการพนันเนี่ย ใครที่มองว่าการติดยาแม่งแบบบ้าคลั่งและต้องไปคลั่งปีนเสาไฟฟ้าอะไรพวกนี้ ผมมองว่าการพนันแม่ง มันร้ายแรงพอๆกันเลยนะ การพนันสามารถทำร้ายคนรอบข้างได้ด้วยนะฮะ ไม่ใช่แค่ทำร้ายตัวเรานะ ลองนึกภาพถ้าคนเล่นการพนันแม่งไม่มีตังค์ไปต่อทุนหรือไม่มีตังค์อะไรพวกนี้มันจะทำยังไงต่อ มันก็ต้องสรรหาคนรอบข้างนะ มันก็ต้องไปยืมคนรอบข้าง มันก็ต้องตะเวนหาเงินเพื่อให้มันต่อทุนตัวเองได้ต่อ ผมผ่านจุดนั้นมาหมดแล้ว ผมต้อง สารพัด ผมแม่งโคตรเก่งเลยนะ ผมใช้คำตอแหลคำโกหกอะไรพวกนี้โคตรเก่งเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดไปทุกคนเชื่อหมด เพราะก่อนหน้านี้ผมดูน่าไว้วางใจมาก แต่ตอนนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่า ผมผ่านจุดนั้นมาแล้ว และผมก็อยากจะเริ่ม ทุกอย่างจากตรงนี้ ผมไม่ได้ต้องการอะไรจากใครเลย ผมแค่ต้องการให้ตัวเองเตือนสติตัวเองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมามันคือบทเรียน และทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ มันคือบทเรียนในชีวิตผม แล้วก็จะเป็นกำไรในชีวิตผม ผมผ่านมาตั้งแต่อายุยังน้อยกับการพนัน จนตอนนี้ผมสามารถเริ่มที่จะมีทุกอย่างได้ กับ YouTube
My ambitions.
แต่แม่งก็เหมือนโดนฟ้าลงโทษ ช่องผมโดนปิดไปช่อง Seven Sword ตอนนี้ผมต้องเอาช่องที่ผมเคยเป็นนักศึกษามาเรียนแล้วก็ต้องกลับมาทำใหม่ ผมอยากให้ อี พี นี้เป็น อี พี ศูนย์ ศูนย์จริงๆ เริ่มจากศูนย์ ก้าวไปสู่ อี พี หนึ่ง แล้วก็ อี พี ต่อๆไปครับ ผมอยากให้ทุกคนให้กำลังใจผม เพราะทุกวันนี้ผมให้กำลังใจตัวเองมามากพอแล้ว ต่อไปนี้ชีวิตผม อยากให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังในสิ่งที่ผมเป็น และก็ในสิ่งที่ผมทำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมี ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเคยเป็น เคยเห็น เคยอยู่ เคยได้รับยิน ได้รับยินวะ เคยได้รับชม ได้รับฟังทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเป็นทั้งหมดอะ ผมอยากให้คุณผู้ชมเสพสมกับผมไปเรื่อยๆ ชีวิตผมทุกสิ่งทุกอย่าง ผมจะฝากไว้กับช่องช่องนี้ และนี่คือ อี พี เริ่มต้น หลังจากที่ผมผ่านไปหลายร้อย อี พี หรือผ่านไปเป็นพัน อี พี และ อี พี นี้เป็น อี พี เดียวที่ผมจะไม่ลบและจะไม่ทิ้งหายจาก อี พี นี้เลย
Of all who oppose me.
เพราะ อี พี นี้มันฝากทุกอย่างไว้ในชีวิตผมจริงๆ และมันอาจจะเป็น อี พี ที่ให้คำสัญญากับผม แล้วก็ให้คำสัญญากับตัวเอง ให้คำสัญญากับท่านผู้ชม ต่อให้ผมจะไม่ประสบความสำเร็จด้าน YouTube หรือผมจะประสบความสำเร็จด้าน YouTube แล้วก็มียอดวิวหลายล้าน หรือหลักร้อย หรือหลักพัน ผมก็จะไม่มีทางลืมคำสัญญาที่ผมสัญญากับตัวเองว่าผมจะไม่กลับไปอยู่จุดๆนั้นอีกแล้ว เพราะผมเหนื่อยมาก กับการที่ต้องพาตัวเองขึ้นมาจากจุดที่แม่งตกต่ำขนาดนั้น และผมอยากจะบอกทุกคนว่า คนที่กำลังดิ่งลงไปในห้วงของการพนันน่ะ ผมขอให้ทุกคนผ่านมันไปได้นะครับ และผมอยากให้ทุกคนจดจำแค่ว่า การพนันไม่ไม่ มันไม่ได้ทำอะไรให้ใครดีขึ้นเลย มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นเลยครับ คุณอาจจะคิดว่าคุณเล่นเพราะอยากได้ตังค์ แต่ผมว่ามีวิธีหลายร้อยวิธีเลยครับ ที่จะทำให้เราไม่ต้องไปเล่นการพนัน และหาตังค์ได้ครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจหรือคุณมีปัญหาเรื่องเงิน หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่งคุณถึงทางตันนะ
In the end,
คุณคอมเมนต์ไว้
only the victors will be remembered.
คอมเมนต์ใต้คลิปผมเลย ผมสัญญาว่าผมจะทำคลิปมาตอบทุกคนเลยครับ ว่าเราควรจะแก้ปัญหายังไง ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางแก้ครับ ขนาดผมที่จะเคยฆ่าตัวตาย ผมยังมาเคยมาคิด ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกเสมอครับ ทุกอย่างมันมีทางออก ขอให้ทุกคนตั้งสติ ก่อนที่จะทำอะไร คิดดีๆ ก่อนที่จะทำอะไร คิดถึงคนรอบข้าง คิดถึงคนข้างหลัง และนี่คือสิ่งที่ผมต้องการจะบอกพวกคุณนะครับ แล้วก็ต้องการจะบอกท่านผู้ชมทุกคน ผม ในนาม Ron style อี พี ศูนย์นี้ ตั้งใจเป็นคำสัตย์และคำปฏิญาณ และคำสัญญาให้ตัวเอง ว่าจะตั้งใจทำ แล้วก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันอีก ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเริ่มหลังจากนี้ มันจะมีแต่สิ่งดีๆล้วนๆ และเรื่องดีๆที่ผมจะทำให้ทุกคนเห็น
Each setback only makes me stronger.
ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตผมทุกอย่างเลยนะฮะ จบที่ อี พี ศูนย์นี้ และหลังจากนี้ผมจะเริ่ม อี พี หนึ่ง ด้วยตัวเองครับ แล้วก็ก้าวไป พร้อมกัน
To show mercy
อีพีหนึ่ง
is to invite destruction. The weak are but fodder.
ของชีวิตครับผม YouTube Ron style ขอขอบคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ที่ฟังจนถึงตอนนี้ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเข้าใจ หรืออาจจะพูดไม่ค่อยเข้าหู แล้วก็อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ผมเชื่อว่าทุกคนจับใจความได้ครับ เอาไว้รับชม อี พี หนึ่ง นะครับ อี พี ศูนย์ นี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Ron style ครับผม สวัสดีครับ